โอเคครับผม ตอนนี้อยู่กับร้านไส้กรอกซิ่งนะครับผม <laughs> อยู่กับคุณตานะครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม
มาขายทุกนัดไหมครับเนี่ย
ครับทุกนั้น
นี่
หลายอย่างครับส่งครับกุ้นเส้นพวกข้าวพวกอะไรเงี้ย
หลายอย่าง วุ้นเส้นพวกข้าว
ครับ
มากับตามาช่วยตาขาย เป็นไงไส้กรอกตาอร่อยไหม อยู่บ้านอะไรครับตาเนี่ย
ฮะ
อ๋อบ้านโป่งห้านะ
ครับ
ไปขายที่ไหนบ้างครับส่วนมาก
ส่วนมากก็ไปเร่แถวนู่นบ้านเช่นเพน
ครับผม
จอดประจำที่แยก
เดี๋ยวนี้ยังขายดีเหมือนเมื่อก่อนไหม
ครับก็ได้
ซื้อมาจากไหนหรือว่าทำเอง
ทำเอง
อ๋อทำเองเลย
2,000 กว่าลูก
กี่วันขายหมดครับ
ถ้าบนปลุกก็วันเดียวหมดครับ
โอ้โหถ้าฟุกวันเดียวหมดเลย
ครับ
2,000 กว่าลูก สุดยอดเลยครับผม โอ้ขายดีนะเนี่ย
ครับ ก็ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ นี่ ชุดตัวผู้น้อยๆสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม วัวตอนนี้ก็ซื้อขายกันเยอะแล้วนะครับผม วัวเข้าประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับผมวันนี้เยอะมาก เวลาเข้าตลาดก็วันจันทร์นะครับผมประมาณช่วงเที่ยงก็เข้ามาได้แล้วนะครับผม
เข้าตั้งแต่ 10:30แล้วครับ
เข้าตั้งแต่ 10:30หรอพี่ เดี๋ยวนี้เขาเข้าตั้งแต่ 10:30แล้ว
ครับผม
แต่จะเยอะช่วงเที่ยง
อ๋อ จะเยอะช่วงเที่ยงใช่ไหมคนเข้าโอ้แล้วไปออกช่วงกี่โมงครับพี่
7 โมงเช้ามั้ง
7 โมงเช้า
7 โมงเช้า
ครับผม
เห็นวันก่อนบอกว่าออกตั้งแต่4 ทุ่มก็มี
วันเดียวครั้งเดียว
ออกแค่วันเดียวใช่ไหมครั้งเดียว
ครั้งเดียวมันเฉะ
อ๋อวันนั้นฝนตก
วัดเมฆนอกมูวัดเมฆ
ครับผม
จังหวะ
แล้วแต่จังหวะของตลาดด้วย
มันเฉะบางเฉะเขาก็ให้ออกเลย
บางที ฝนตกก็เลยออกเร็วอ๋อบางวันนะครับผม
ตัวครับผม
4 ตัว4 ตัว 32,000
ตัวผู้ทั้งหมด
วัวผู้ทั้งหมด อายุประมาณกี่เดือนครับ
อายุไอจบ
6 เดือนไอ้นั่นขวบกว่า
6 เดือน
สอง
ยังเอาตัวนี้เลยตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ไอ้นั่น 7 เดือนไอ้นั่นเป็นขวบแล้ว
อันนี้ขวบหนึ่ง ครับผมตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้6 เดือน
อันนี้ 6 เดือน
อันนี้ 6 เดือน7เดือน
ตัวนอนเท่าไหร่ครับ7 เดือน
ตัวนอนก็ประมาณ10 เดือนแล้ว
อ๋อ10 เดือนตัวนู้นเท่าไหร่ครับ
6 เดือนรุ่นเดียวกัน
ไอ้นั่นก็ประมาณ 6-7 เดือนเลยรุ่นเดียวกัน
นี่ โอเค
สวยครับตัวมีลึงครับ
ครับผมมีลึง
เล่นะครับเล่นะครับ
ตัวนี้เล่เนาะครับผม
เล่ไม่ใช่กระโดนนะ
ครับเล่ไม่ใช่กระโดน <laughs> โอเค
ใส่ยาเยอะๆเอาไปเลี้ยงครับ
เล่ตัวสูง
ขายหญ้าเยอะๆเอาไปปล่อยไว้
ตัวละไม่ถึงหมื่น
ตัวไม่ถึงหมื่นนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู
ไว้ครับ
นี่โอเคครับผม เดี๋ยวให้ดูไปรายตัวนะครับ นี่ วัวผู้ทั้งหมดนะครับผม สนใจโทรมาได้เลยนะครับผม4 ตัว 32,000 แบบนี้เลี้ยงง่ายเนาะ มีแปลงหญ้าเนี่ยสบายๆเลย
เอาไปปล่อยทิ้งมีเงินหมื่นเลย
เอาไปปล่อยทิ้งมีเงินหมื่นเลย
นั่นแหละ
นี่ โอเคครับสนใจโทรมาได้เลย ยก4ตัวนะครับผม
ครับ
32,000
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้ นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อย
ครับผม
ไหนห้อยนี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอขวาวครับ
อยู่อำเภอขวาวฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
095 115
095 115
7892
7892
ครับ
ชื่อฟาร์มว่าอะไร
สกายฟาร์ม
โอ้สกายฟาร์มนะครับผมจำชื่อไว้นะครับผมโทรมาได้เลยวัว4ตัว 32,000
ใครจะขายก็โทรมาได้ครับ
โอเค
ซื้อทุกรูปแบบ
<laughs> อ๋อใครจะขายก็ซื้อด้วย
ครับผม
ไปซื้อถึงที่ไหนบ้างครับ
ราคาตรงกันซื้อได้หมด
ซื้อ ละแวกสุรินทร์ซื้อหมด
ต่างจังหวัดไปไหม
โอ้ไกลครับ
ไม่ไปไกลเกิน
อ๋อไกลเกินใช่ไหม
รถไปไม่ถึงดูรถวะ
ไม่คุ้มค่ารถ
อ๋อโอเค <laughs> เดี๋ยวให้ดูรถ นี่ไปคนไกลไม่ได้ ผมต้องบอกว่าคันแรงๆแบบนี้เนี่ยหาเงินได้เป็นแสนนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับ
สกายฟาร์ม โอเค4ตัว 32,000 ตัวผู้ล้วนๆนี่ตัวนี้อายุปีกว่า โอเค โทรมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ ตัวผู้ นี่ FC อยากเห็นนะครับผมวัวผู้ ไม่เจอเจ้าของ เช่นเคย โอเคครับผม ตัวใหญ่นะครับผมนี่145บวก บดพี่ครับ เวลาดิบอง
15,000ครับ
15,000ตัวผู้โอ้มีแต่ตัวผู้นะครับผมโอเคขอบคุณครับพี่ นี่มีแต่ตัวผู้นะครับผมวันนี้ 15,000โอเค โอ้คู่แม่ลูกนี่ครับผมนี่ ชาโลเล่น่าซื้อครับผมนี่ โอ้ จ่ายลูกขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับผม ความสูงแม่140บวกครับ
เลยบ้านพี่ดำไป
เสียซื้อแล้วบ่นี่
ก็ถึงบ้านคุณน้ำให้แกโทร
ซื้อแล้วครับ
โอ้ซื้อแล้วนะครับผม โอ้เสียดายมากเลย ฮะ ซื้อเองเลยบ่นี่ โอ้แน่นอนมากครับผมขอถ่ายสักหน่อยขอบคุณครับผม โอ้มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากเทนมีครับ
มาจากเทนมีพากันมาซื้อวัวเองเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่กันแล้วครับเนี่ย
16 ปี
16 ปี โอ้หัดเลี้ยงวัวแล้วครับผมที่ฟาร์มมีกี่ตัวครับ
มีอยู่2 ตัวครับ
มีอยู่2ตัว
ครับ
อันนี้คือมาซื้อเองเลย
ครับ
คู่แม่ลูก แหม
มีสีดำเลย
ขอบคุณครับผม
มาหลายครั้งแล้วครับ
พอมาหลายครั้งแล้ว ฝั่งนี้เลี้ยงกี่ตัวครับ
30 กว่าๆครับ
โอ้โห30 กว่า
ครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยเดี๋ยวพี่จะติดต่อไป ฝั่งนี้แล้วครับผมมีวัวกี่ตัวครับ
5 ตัวครับ
5 ตัวเลี้ยงมานานยังเนี่ย
ตั้งแต่ป.6 แล้วครับ
ตั้งแต่ป.6 โอ้โหชอบในการเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
ส่วนมากเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ไหนครับอยู่บ้าน
เล่กับไทยครับ
เล่กับวัวไทย
ครับ
แบบไหนเลี้ยงง่ายกว่าครับน้อง
เล่ครับ
วัวเล่ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับผมอีกคนหนึ่งชอบว่าวัวเล่นะครับผม
มันสายลุย
มันสายลุย
ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม ป่านี่วัวหมันป่ะ
ครับวัวมัน
วัวหมันเนาะ
ครับ
โอ้โหอ้วนตับเลย อันนี้จะจับใช่ไหมเนี่ย
ไม่ผมไม่รู้ของใครผมมาดู
<laughs> ไม่รู้ของใครมาดูอ๋อโอเค นี่โอ้โห อัดมาซะเต็มเลยครับผมนี่วัวหมัน อ้วนตับเลย ค่อนข้างดูเลยทีเดียวครับผม ไปแล้ว โอเคครับ เท่าไหร่ครับผมแม่ลูก
มายังผมเขาร้อง24,000
อ๋อเขาลอง24,000เจ้าของไปไหนเนาะ
เจ้าของผู้หญิง
อ๋อโอเค
เฮ้ยหมวกแดง
เจ้าของหมวกแดงไปนู่นแล้ว นี่ครับผม24,000 24,000นี่
ช่องอะไรครับ
FTN ฟาร์ม ครับ
ฮะ
FTN ฟาร์ม
ผมติดตามอยู่นะผมก็อยู่กรุงเทพดูพี่บ่อย
ครับ
ผมดูพี่อยู่นะ
ลูกตัวเมียตัวผู้นี่ตัวเมียบ้างเนี่ย
ตัวผู้ตัวผู้
อ๋อลูกตัวผู้เหรอ โอเค ลูกตัวผู้นะครับผมนี่มาจากไหนครับเลย
จากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
มาหาซื้อวัว
มาดูก่อนมาดูราคาก่อนครับ
มาดูก่อนใช่ไหมโอ้โหแล้วอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ เมืองที
อ๋ออยู่เมืองที่
ผมไม่ใช่คนเมืองทีนะผมมาบ้านเพื่อน
อ๋อมาบ้านเพื่อนโอ้โหกำลังศึกษาดูวัว
ครับ ติดตามดูพี่แล้วก็เลยว่าเห็นมันถูกดีก็เลยมาดู
ครับผม
ว่าจะดูตั้ง20 ตัว
ขอบคุณมากครับ อยากได้สัก20 ตัวโอ้โหหาวัวแบบไหนครับไปขุนหรือว่าไปแบบไหนครับ
ครับ ก็วัวตัวสัก12,000หรือวัวเมียนางแม่นางอะไรเงี้ย
อ๋อคือหาวัวตัวแม่อะไรก็ได้หมด
ครับตัวผู้ก็ได้เอาไปเลี้ยง
ครับผม โอ้โหสุดยอดเลย
อยากให้พี่ลงราคาเพราะบางทีเราอยากรู้ราคาว่าเขาขายกันเท่าไหร่
ครับผม
เอาบางคนร้อง30,000ตลาดเหลือ25,000เราจะเป็นมาตรฐานไปดูไงแล้วคนที่เขาดูเขาก็อยากรู้เหมือนกันไง
ครับผม โอเคขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ตอนที่เขาซื้อวัวกันดูราคาต่อรองราคา
ครับผม โอเคครับผม คู่นี้นะผมเปิดไว้24,000นะครับลูกตัวผู้ นี่ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ ความสูงแม่ก็ประมาณ130ได้ครับผมตัวนี้ นี่ เดี๋ยวไปถามเจ้าของกันครับผมวัวของเสียนะครับ สวัสดีครับเสีย
ครับผม
เปิดไว้24,000
ครับ
ขอราคาแบบไม่ต้องต่อมีไหม
พอได้
เท่าไหร่ครับ
23,000 20,000อะไรปล่อยได้
23,000นี่ปล่อยเลย
ครับผม
ลูกกี่เดือนแล้วครับ
ลูกมัน
18 เดือน
อ้วนตับเลยตัวนี้
ลูกไอ้
โอ้
ลูกอะไรนะ
ลูกของอะไรลูกหลอดบ่
ลูกโหลด
อ๋อลูกหลอดด้วย
ยากไหม
โอเค
ลูกบีบ
ลูกของบิ๊บอ๋อบิ๊บมาสเตอร์
นั่นอะไร
ครับผม นี่ จ่ายลูกได้ขนาดนี้โอเคเลยครับผมนี่ แปลว่าแม่วัวเนี่ยน้ำนมดี โอเค ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับผม
091
091
33
33
66
66
939
939ขอบคุณครับผมเอามาแค่คู่นี้บ่
เอามา6ตัวเลยแม่ลูกครับ
อ๋อเหลือแค่แม่ลูก
ครับ
โอ้ ผมลืมถามว่าลูกเขากี่ตัวแล้ว
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกเลยด้วยโอ้สดมากเลย
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับครับ
นี่คู่แม่ลูกอีกแล้วนะครับผมนี่ โอ้ ฝั่งนี้ก็คู่แม่ลูกครับผม แต่ไม่เจอเจ้าของนะผมต้องขออภัย ตาครับ จับไว้แบบนี้เท่าไหร่ครับตา
ตา
ขายไปแล้วบ่โอ้ขายไปแล้วนะครับผมนี่ ตัวผู้ อยากดูราคาแม่ลูกจังเลย <laughs> ไม่เจอเจ้าของนะครับผม
ของเอาไปไหนดอก
ครับผม อันนี้เป็นนายฮ้อยป่ะครับเนี่ย
ไม่ห้อยแหละ
ครับผมมาหาซื้อวัว
มาซื้อวัวเล่ไปให้เขา
อ๋อมาหาซื้อวัวเล็บให้เขา ได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
สอง
ได้เอาวัวผู้ป่ะ อ๋อโอเคครับผมแบบนี้ไม่เอาวัวนี่แม่ลูกนี่
ลูกสวยนะ
เนาะสวยเนาะใช้ได้เลยนะนี่ โอ้ใช้ได้เลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูครับผม เอ้ให้ดูแม่ก่อนนะครับผม นี่ ดูลูกครับผม ดูการจ่ายลูกนะครับ อ้วนตับเลย โอเค ฝั่งนี้ก็แม่ลูกนะครับผมนี่ แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนนะครับผม ฝั่งนี้ลูกผู้นะครับผมฝั่งนู้นลูกเมียนะครับ โอเค
ลูกผู้36
แม่ลูกผู้36แม่ลูกตัวเมียเท่าไหร่ครับ
44
44รู้ราคาแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดู คู่แม่ลูกผู้นะครับผม36,000นะครับผมถามเจ้าของมาแล้ว นี่ ความสูงแม่ประมาณ135ได้ครับผมนี่ สวยนะครับผมนี่ โอเค นี่จ่ายลูกดี คู่แม่ลูกตัวเมียนะครับผม
ครับ
144ราคาขายเลยคือ
ครับ
43ปิดเลย
ครับ
นี่ FC ท่านไหนสนใจนะครับผมคู่แม่ลูกเด็ดๆเลยยกไปทั้ง4ตัวเลยก็ได้
ครับ
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่รัตนาครับ
อยู่รัตนะ
ครับ
วันนี้เอามาลองขายหรือว่าเคยมาแล้ว
สบายถึงว่าถึง
ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
065
065
060
060
6201
6201
ครับ
วัวลูกกี่ตัวกันแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกทั้งสองเลย
ครับ
โอ้โห ลูกแรกทั้งสองโคมเลยนะครับผม เด็ดๆเลย เบอร์โทรตามที่แจ้งเลยนะครับผม เอาไปเลี้ยงได้นะครับผมนี่ ชาโลเล่ โอเคครับผม สวยนะครับผมนี่คู่นี้นี่44แม่ลูกเมีย36แม่ลูกผู้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ คู่แม่ลูกอีกแล้ว นี่ จ่ายลูกแดงแป๊ดเลย เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้กันครับ นี่ โอเคครับ โอ้จ่ายลูกงามนะครับนี่ อันนี้ก็คู่แม่ลูกเหมือนกันนะครับผมวันนี้แม่ลูกเยอะจริงๆนี่ลูกเขาอยู่ฝั่งนี้นี่วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ วัวป๋าบ่
ใช่
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้ของใคร
ไม่รู้ของใครอ๋อเจอเจ้าของแล้วครับผม เท่าไหร่เนี่ยสีแดงๆแบบนี้
30,000แม่ลูก
30,000แม่ลูกครับผม โอ้30,000ถ้วนลูกตัวเมียนะครับผมนี่สีแดงแดง ท่านใดสนใจครับผมโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม คู่แม่ลูก ลูกกี่ตัวแล้วป๋า
ลูกตัวเดียวเพิ่ง
เพิ่งลูกแรกด้วย ความสูงแม่ประมาณ135ได้นะครับผม
นี่
นี่กำลังต่อรองราคากันอยู่เลยครับผม แกบอกว่ารอด3นะครับผม
ก็ให้27ให้27หลายคน
<laughs> ให้27หลายคนแล้วขาดทุน
ไปอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการต่อรองราคานะครับผม ลูกแรกลูกแรก โอเค
เอาไม่เล็ก นี่เอา24,500
24,500
นี่ นั่นลูกมัน
นู่นบ่
นี่อันนี้นี่ลูกสาม
24,500นะครับผม โอ้ตัวนี้ลูก3ตัวแล้วนะครับผมแต่ตัวนี้ใหญ่มาก นู่นลูกเขานะครับผมนี่ โอเคครับผม ลูกก็ตัวใหญ่แล้วนะครับผมนี่
เอาสองแม่ไป
เอาสองแม่ไป <laughs>
จับได้
ทำเขาแล้วบ่หรือว่าเขาเป็น
ดูฟันหน่อย
ดู
ดูฟันดูฟัน
ดู
นี่ยิ้มให้ด้วย
แรก
โอเค
ไม่ใช่ลูกสองลูกสามที่ไหน
ลูกแรกจริงๆครับผมสดๆเลย
โอ้โหเฮ้ย
อยากเท่าไหร่เอา
เอามงคายแล้ว8,500ไป8,000
28,000
28,000
ครับผม
เอามองขายเลยอ่ะ ขาดก็ขาดยอมขาด
<laughs> ขาดโอกาสยอมขาดวันนี้
เพิ่งลูกแรก กินเลยเนาะ
นี่ลูกกำลังไล่กินนมอยู่ครับผม
นี่
นี่ โอเคของแท้ของแท้ ไม่ใช่ลูกปลอมนะครับผม
ไม่ใช่ลูกปลอม
แม่นี้ท้องแล้วเหรอพ่อ
ไอ้นี่ท้องแล้ว
ท้องแล้วด้วยกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เขาทับได้เดือนกว่าแล้ว
ทับได้เดือนกว่านะครับผม
อันนี้ก็ทับแล้ว
ตัวนี้ก็ทับแล้วด้วยโอ้โห เมื่อกี้ต่อราคากันยังไม่ลงตัวนะเท่าไหร่พ่อเมื่อกี้
ไอ้8,000
อ๋อเขาให้28,000นะครับผมยังขาดอยู่ครับผม ยังขายไม่ได้ราคานี้นะครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เปิดไว้30,000นะครับผมคู่นี้ โอเคคู่นี้เปิดไว้24เนาะ น่าซื้อจ้ะเนาะแม่ใหญ่จน ซื้อแต่ลูกไปเลี้ยงก็ได้กำไรแล้วเนาะลูกโตแน่นอนเนาะพอเนาะ โอเคพอฝากเบอร์โทรนะครับผม
098
098
557
557
2358
2358
098
098
557
557
2358
2358ขอบคุณครับผมอยู่บ้านธนง โอ้ วันนี้คู่แม่ลูกเยอะจริงๆมาอีกแล้ว ไม่เจอเจ้าของเหมือนเดิม โอ้ดูจ่ายลูกครับผม นี่ แม่ลายเสือ สวยครับผมคู่นี้ น่าเลี้ยงเลยทีเดียว โอเคครับ โอเคครับผมอันนี้วัวท้องนะครับผม14,500โอ้โหท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
มัน4 เดือน
ท้อง4 เดือนนะครับผม ราคานี้ต่อรองได้อยู่นะครับผม
ได้นิดหน่อย
โอ้ ประกันท้องไหมพ่อตัวนี้
เขาบ่ประกันครับ
ยังไม่ประกันท้องนะครับผมต้องแจ้งตรงๆนะครับ
ประกันแต่ว่าเขา ว่าทองกับทองน้ำเขา
แต่เขาบอกว่าท้องเนาะโอเค เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้นะครับผม14,500นะครับผม ท้องอ่างๆนี่ครับผม แต่คุณพ่อยังไม่รับประกันว่าท้องจริงนะครับผม ครับผม14,500ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับผมความสูงประมาณ130ได้เนาะ โอเคครับผมสีแดงๆนะครับผมลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ประมาณสองตัวสามตัวเออประมาณ
ลูก2ตัว 3ตัว อันนี้ของพ่อด้วยบอก
ลูกหนึ่งแล้วได้ลูกเออลูกตัวหนึ่ง
ลูกหนึ่งแล้ว อันนี้แยกลูกมา
เออ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้21,000
21,000โอ้โห21,000แยกลูกมานะครับผม นี่140ได้ครับผมนี่ความสูงนี่ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับผม หัวแยกลูกนะครับผม สีแดงๆ โอเคครับ ให้ดูวัวท้องอีกทีครับผมสนใจก็โทรมา ท้อง5 เดือนแล้ว ก็ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับผม
86
086
01
01
34
34
733
733ขอบคุณครับผมคนศรีสะเกษ โอเคครับผม สายขุนสายขุน โอ้โหนี่ครับผม ตัวนี้ใหญ่มากครับ นี่145วัวครับผม ใหญ่จริง โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ